ในเรื่องที่เป็น global ก่อนนะ อันแรกคือ noting length and organization อันนี้คือประเด็นหลักๆที่ผมเจอนะฮะใน Think Aloud ข้อ สิบ การดูความยาวและก็ดู organization ของบทความ แตกต่างกันยังไงครับเด็กเก่งเด็กอ่อน ถ้าเราดูตรงนี้ เด็กเก่งดูความยาวของบทความเลื่อนเมาส์ลงมาดู ดูเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น เขาจะดูเลยว่าเขาจะต้องใช้กลวิธีการอ่านยังไงในการอ่าน เช่น ถ้าสมมติมีคำถามอาจารย์ถามคำถามเขาจะต้องไปอ่านคำถามก่อนหรือเปล่า ถ้าสมมติบทความมันยาว เพื่อจะได้กลับมาหาคำตอบได้รวดเร็ว ใช่ไหมฮะ ในขณะที่เด็กอ่อนเจอบทความยาวๆปุ๊บ demotivated ไม่อยากจะอ่านแล้วค่ะนะฮะไม่อยากจะอ่านแล้วค่ะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ไหวค่ะทั้งๆที่หนูไม่รู้เลยว่าอันนั้นง่ายที่สุดในโลกแล้วนะฮะแต่ว่าบทความนั้นเป็นคำศัพท์ที่ง่ายมาก แต่ว่ายิ่งยาวรู้สึกว่ามันยิ่งยาก อันนี้ความคิดของเด็กๆส่วนใหญ่ที่โดยเฉพาะยิ่งเด็กอ่อนจะชัดเจนมากประเด็นนี้นะฮะต่อมาแบบที่ สิบสี่ คือ strategy แบบ สิบสี่ deciding what to read closely and what to ignore ตัดสินใจว่าจะอ่านอะไรอย่างตั้งใจและก็จะข้ามในส่วนไหน เด็กเก่งจะทำอย่างนี้เพื่อที่จะดูว่า สมมุติเวลาเขาเขาอ่านเนี่ยนะฮะเด็กเก่งจะดูความสำคัญของแต่ละ paragraph ดูความสำคัญของแต่ละส่วน ถ้าส่วนนี้ไม่สำคัญเขาข้ามนะฮะส่วนที่สำคัญเขาจะลงลึก ในขณะที่เด็กอ่อนเขามักจะข้ามในส่วนที่เขาไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร คือความข้ามข้ามจากความไม่รู้อะฮะประมาณนั้นนะส่วนอันที่ สิบเจ็ด clicking on links to other site การคลิกต่างๆเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันคล้ายๆกัน เด็กอยากรู้อะไรก็คลิกไปสิ แต่จริงๆมันไม่เหมือนกัน ดูจากข้อมูล Think Aloud เลยไม่เหมือนกัน เด็กเก่งเขาจะมีการคิดก่อนว่าที่เขาคลิกคลิกเพราะอะไร คลิกเพราะว่าน่าจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเพจที่เราอยู่ตอนนี้ น่าใช่ประเด็นไหนบ้าง ให้ความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมของสมมติว่าพูดถึงเรื่องการสูบบุหรี่เขาไปคลิกการสูบบุหรี่เขาคิดว่าเอ๊ะเขาจะดูว่าการสูบบุหรี่ของอเมริกาในในในหมู่ผู้หญิงเนี่ยมันแตกต่างกับของไทยหรือเปล่า มีค่านิยมอะไรบ้างที่แตกต่างกัน เขาจะเดาไว้ก่อนว่าเขาจะเจอข้อมูลอะไร ในขณะที่เด็กอ่อนจะคลิกก็ต่อเมื่อไม่รู้ความหมายของสิ่งที่คลิก แล้วหวังว่าเขาจะอธิบายเพิ่มเติมในหน้าต่อไป โอเคนะ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่ไม่รู้นะประเด็นต่อมาคือในเรื่องของ problem solving strategy ผมจะขอพูดถึงสองอันสำคัญแล้วกันฮะคืออันล่าง อันที่อันตรงกลางฮะสามสิบเอ็ดคือการเดาคำศัพท์นะการเดาคำศัพท์ เด็กเก่งจะ use different types of context clues และ grammatical knowledge and grammatical structure เอ่อ graphical knowledge and grammatical structures ก็คือว่าเขาจะใช้ความรู้ที่เขามีอยู่เกี่ยวกับการเดาคำศัพท์จากบริบทบางครั้งผมตกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมเขามีความรู้ดีจัง ดีขนาดที่ว่าบอกได้เลยว่าเขากำลังใช้กลวิธีการเดาคำศัพท์จากบริบทประเภทไหน เช่นตอนนี้ผมกำลังใช้กลวิธีการเดาคำศัพท์โดยโดยดูจากเครื่องหมาย punctuation เช่น comma ดูจาก dash ซึ่งจะ เป็นการบอก modify ด้วยซึ่งสามารถจะตัดออกได้ไม่เกี่ยวกับประโยคนี้แทบจะสอนเราเลยทีเดียวนะฮะในขณะที่เด็กอ่อนเกิดอะไรขึ้นกับเขา Usually dependent on outside sources of information ไม่ค่อยได้เดาเท่าไหร่เจอปุ๊บไม่สนใจเลยว่าบริบทชัดเจนมากช่วยเดาได้มากช่วยประหยัดเวลาได้มากเขาเปิดดิกทันที โอเคนะฮะต่อมาที่สามสิบสามก็คือการข้ามศัพท์หรือข้าม section ที่ที่ยากเด็กเก่งจะข้ามก็ต่อเมื่อเขาเข้าใจเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดของบทความแล้วเขาจึงข้ามเขาตัดสินใจแล้วในขณะที่เด็กอ่อนข้ามเพราะไม่รู้อย่างที่เมื่อกี้บอกหรือข้ามเพราะขี้เกียจเปิดดิกแล้วอะ โอเคนะอันนี้บอกชัดมากเลยผมไม่อยากเปิดดิกแล้วอาจารย์ผมขอข้ามนะ นะแต่เด็กเก่งก็จะบอกว่าอ๋อตรงนี้ไม่สำคัญผมขอข้ามแล้วกัน นะต่างกันต่อมาครับประเด็นสุดท้ายคือประเด็นเรื่องของ ประเด็นเรื่องของ support strategy ฮะ สิ่งที่ผมจะพูดคือข้อหนึ่งนะฮะอันแรกคือ using reference material คือการใช้ online dictionary เป็นต้นนะเด็กที่เก่งเนี่ยจะดูความหมายของศัพท์ดูว่าเอ๊ะอันเนี้ยน่าจะเดาว่าแปลว่าอะไรหลังจากเขาเดาเสร็จปุ๊บจากความรู้ที่เขามีอยู่ทั้งหมดอ่ะหรือจากบริบทที่เขามีอยู่ทั้งหมดเขาพยายามจะบอกเราก่อนว่าแปลว่าอะไร แต่ด้วยความที่อย่างที่ผมบอกคือว่าผมจะดูเรื่องของการอ่านเพื่อจุดประสงค์ทางวิชาการ เพราะฉะนั้นความแม่นยำค่อนข้างจะสำคัญไม่เหมือนกับการอ่านนวนิยายทั่วไปเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องการที่จะเปิดดิก เพื่อที่จะแน่ใจว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาสิ่งที่เขาใช้ในการตอบนั้นถูกต้องจริงๆเขาถึงเป็นการเปิดดิกเพื่อ confirm การเดาของเขาในขณะที่เด็กอ่อนนั้น ไม่สามารถจะเดาได้นะคือเขารู้แหละว่าการเดาจากบริบทมีอยู่บนโลกแต่เขาไม่สามารถจะเดาได้เพราะความรู้ทางภาษาอังกฤษเขาไม่เพียงพอหรือว่าหรือว่าบางทีเขาก็เหนื่อยแล้วว่าไม่อยากนั้นแล้วว่าเขาก็เปิดดิกแล้วกันขอให้เปิดดิกเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะต่อมาอันสุดท้ายผมจะพูดก็คือว่าการการแปลนะการแปลเนี่ยจะสังเกตเลยว่าเป็นอันเดียวใช่ไหมฮะเนี่ย เด็กเก่งอยู่ สองจุดเก้าศูนย์ เด็กอ่อนอยู่ สามจุดหนึ่งสี่ ในโอซอในแบบสอบถาม เด็กเก่งจะแปลแปลตอนไหนฮะ แปลตอนที่บทความนั้นมันซับซ้อนมากๆมันสับสนมากๆคือการให้ไอเดียต่างๆในบทความมันยากมากเขาเลยต้องแปลเพื่อทำความเข้าใจในหัวของเขาหรือมันเต็มไปด้วยคำที่เขาไม่รู้เลย ถ้ามันมีคำที่เขาไม่รู้เยอะมากแน่นอนการแปลต้องเกิดขึ้น ใช่ไหมฮะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในขณะที่เด็กอ่อนจะแปลส่วนใหญ่จะแปลบ่อยมากเพื่อทำความเข้าใจบทความ เขาบอกเลยว่าถ้าหนูไม่แปลให้หนูอ่านยังไงครับนะฮะตกใจมากนะโอเคต่อมา research question ที่สี่เกี่ยวข้องกับประเด็นในเรื่องของความปัญหาที่พบเจอในการอ่านออนไลน์ของนักศึกษาในการอ่านทาง ทางอินเทอร์เน็ตนะฮะเพื่อจุดประสงค์ทางวิชาการสี่ประเด็นอันนี้เจอบ่อยมากครับ ถ้าถามพวกเราว่าการอ่านไม่ว่าจะเป็นการอ่านออนไล หรือออฟไลน์ความยากง่ายอยู่ตรงไหนแน่นอน factor ที่มีผลที่สุดคือเรื่องของคำศัพท์ถูกปะบางคนบอกเลยว่าถ้ารู้ศัพท์ปุ๊บทุกอย่างง่ายหมดเข้าใจหมดคำศัพท์จึงถูกรายงานโดยนักเรียนถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบแปด คนเนี่ยจาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเนี่ยจะมีเด็กที่ตอบข้อนี้แค่ เก้าสิบแปด คนเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ใช้ได้มี เก้าสิบแปด คนนะฮะ N เท่ากับ เก้าสิบแปด Vocabulary มีทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ คนฮะลองมาก็คือ length and organization text evaluation แล้วก็ structure อันนี้คือข้อมูลของเด็กทั้งเด็กเก่งและเด็กอ่อนถ้าเราแยกเป็นเด็กเก่งกับเด็กอ่อนเราจะเห็นเลยว่า ranking มันเป็นไปตามเอ่อเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเด็กเก่งและ เจ็ดสิบหก กว่าเปอร์เซ็นต์ในเด็กอ่อนจะพูดว่าคำศัพท์เป็นดัชนีชี้วัดความสามารถความความสำเร็จในการอ่านของเขาเลยอ่ะพูดง่ายๆนะฮะหลังจากนั้นคือเรื่องของโครงสร้างประโยคถ้าโครงสร้างยากเขาคิดว่านี่คือความ ความความ ท้าทายของบทความนะฮะต่อมาคือในเรื่องของความยาวถ้าบทความยาวยิ่งยากถ้าบทความยาวหรือว่าบทความซับซ้อนเนี่ยขอใช้เวลาขอใช้เวลาอ่านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่อยากอ่านเลยเลิกไปตั้งแต่แรกเลยก็มีนะฮะต่อมา text evaluation อันนี้มีไม่กี่คนพูดฮะเรื่องของความน่าเชื่อถือของบทความ ความน่าเชื่อถือของบทความเนี้ยจะค่อนข้างชัดเจนว่ามันมันเกี่ยวข้องกับการอ่านออนไลน์เป็นส่วนใหญ่เนื่องจากว่าการอ่านออนไลน์เนี่ยใครก็ตามสามารถจะโพสต์อะไรก็ได้บนอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไปเจอสิ่งที่ไม่ได้รับการพิสูจมานะฮะในเรื่องของทั้งเนื้อหาทั้งของภาษาเพราะฉะนั้นเด็กจะบ่นว่าข้อมูลพวกนี้เชื่อไม่ค่อยได้นะมีเด็กไม่กี่คนที่พูดเรื่องนี้เท่านั้น ต่อมาความความปัญหาในส่วนของคำศัพท์ผมจะแบ่งออกเป็นสี่ประเด็นนี้ฮะอันแรกคือการแปลศัพท์ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย นะฮะเด็กที่เก่งบอกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่เก่งกับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่อ่อนบอกว่ามีปัญหาในการแปลศัพท์ ต้องแปลศัพท์แหละถ้าไม่แปลมันไม่รู้เรื่อง นะประเด็นที่สองคือการทำความเข้าใจกับ technical terms เวลาไปอ่านบทความเพื่อจุดประสงค์ทางวิชาการถ้าเราไปเจอจิตวิทยาจะเป็นบทความเกี่ยวกับจิตวิทยาหรือเป็นหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาแน่นอนคำศัพท์จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเจอ technical terms นะฮะต่อมานอกจาก technical terms แล้วยังมี vocabulary ที่มัน academic ด้วย คำศัพท์ทางวิชาการเหลือเกินหนูไม่เคยเจอเลยค่ะหนูเป็นนักเรียน เอ เอฟ เอส มาไม่เคยเจอ academic vocabulary หนูคิดว่าหนูเก่งแล้วมาเจอของอาจารย์หนูแย่เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นจะมีเจอเยอะมากเด็ก point out อันนี้เยอะเหมือนกันฮะต่อมาเจอเรื่องของ English idioms and slang นะเจอเจอ verb บวก preposition เด็กบอกคืออะไรอ่ะ verb verb นี้หนูก็รู้ preposition นี้หนูก็รู้แต่เมื่อรวมกันคืออะไรคะหนูไม่รู้จัก นะหนูไม่เคยไปอยู่เมืองนอกมาแล้วเจอสแลงบางครั้งไปเจออินเทอร์เน็ตมันมีสแลงเยอะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไปเจอเนี่ยเด็กก็จะบอกว่าเออเขา ก็เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาพูดถึงนะฮะ ต่อมาสุดท้ายคือการใช้คำภาษาอังกฤษที่ผิด อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งของการอ่านออนไลน์ อย่างที่บอกคือไม่มีการ proofread บางครั้งการอ่านก็ก็จะเจอบทความที่เขียนโดยผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของภาษา คนอินเดียเขียนครั้งที่แล้วเด็กส่งงานมาเป็นอินเดียอย่างเงี้ย เขียนผิดแหลกเลยนะฮะซึ่งเราต้องต้องต้องดูนะว่ามันมาตรฐานหรือเปล่าภาษานั้นๆนะฮะ อันนี้คือคืออีกประเด็นที่เขาพูดถึงในเรื่องของ vocabulary difficulties อีกสามประเด็นที่เหลือในเรื่องของไวยากรณ์ นะในเรื่องของโครงสร้างประโยค ส่วนใหญ่เด็กจะคิดอย่างนี้ฮะอย่างที่บอกไปยิ่งยาวยิ่งยาก บางครั้งเจอประโยคประโยคนึงมีจุด full stop เดียวแต่มีความยาวถึงห้าบรรทัด เด็กบอกผมไม่อ่านได้ไหมผมไม่หาผมหาไม่เจออะไรคือ subject ผมไม่รู้ว่าอันไหนคือ verb มี verb อยู่สิบสองตัว ผมไม่รู้เลยอันไหนคือ verb แท้ verb ช่วย โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของเรื่องของความยาวของประโยค ความซับซ้อนของประโยคที่ทำให้เด็กรู้สึกว่านี่คือปัญหา